อาการก็คือมีน้ำเข้าที่ในตัวเครื่องนะครับนี่ก็คือใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์ก็ได้มาเดี๋ยวก็ไปลองทดสอบเหมือนเดิมก็คือเอาไปลงน้ำกันไม่ได้อีกก็ส่งเคลมอีกรอบหนึ่งนะ สวัสดีครับพวกผมจิระนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเรื่องกล้องตัว GoproMAX ของผมนะก็ นี่ หลังจากเคลมมาได้เรียบร้อยนะครับก็วันนี้เขาก็ส่งของกลับมาถึงผมเรียบร้อยแล้วขอเล่าย้อนกลับไปก่อนนะครับไอตัว GoPro กล้อง GoproMAX ของผมเนี่ยครับอาการก็คือมีน้ำเข้าที่ในตัวเครื่องนะครับผมก็เลยทำการ ส่งเคลมไปที่บริษัทเมนทาแกรมนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแล้วก็ลำดับขั้นตอนการเคลมกล้อง GoPro ให้นะครับ การเคลม GoPro นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองอย่างนะครับอย่างแรกคือการ ส่งเคลมทางไปรษณีย์นะครับแล้วก็ทางที่สองก็คือการนำ กล้องนะครับมาเคลมด้วยตัวเองนะครับ อย่างแรกการส่งเคลมที่ไปรษณีย์นะครับเราก็ทำได้โดยการแนบสำเนาบัตรประชาชนสำเนาใบรับประกันนะครับแล้วก็สำเนาใบเสร็จที่เราซื้อนะครับ แล้วก็ส่งเคลมได้ที่บริษัทเมตาแกรมจำกัดนะครับฝ่ายเคลมอันนี้อย่าลืมนะครับคนที่เคลมกล้องนะครับก็คืออย่าลืมเอา เอส ดี card ออกนะครับถ้า ไม่เอาการ์ดออกก็คือเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับเรื่องการ์ดหายการ์ดอะไรอย่างนี้ วิธีการเคลมอย่างที่สองนะครับก็คือการนำกล้องไปเคลมด้วยตัวเองก็คือนำสำเนาบัตรประชาชนไปใบรับประกันใบเสร็จแล้วก็ตัวกล้องพร้อมแพ็กเกจนะครับทั้งหมด ไปเคลมได้ที่ตัวบริษัทเมนทาแกรมนะครับที่อยู่ก็คือที่อยู่เดียวกันเลย ทีนี้จะมีวันเวลากำหนดไว้คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น หยุดวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แต่เนื่องด้วยของผมนะครับมันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดพอดีเขาก็เลยปิดการนำกล้องเข้าไปเคลมด้วยตัวเองก็คือตอนนี้เปิดแต่การส่งเคลมทางไปรษณีย์เท่านั้นนะครับผมก็เลยได้ทำการส่งไปอันนี้ครับเป็นใบเสร็จที่ผมส่งทาง อี เอ็ม เอส ไปนะครับก็ส่งไปวันที่ ยี่สิบสาม เดือนหกเพราะว่า ตัว น้ำเนี่ยเข้าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง อ่า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยแหละน้ำเข้า วันที่ ยี่สิบสาม ผมก็ส่งไปเลยแล้วก็ขั้นตอนในการส่งเคลมตรงนี้นะครับก็ แนะนำเลยให้โทรไปตามบ่อยๆโทรไปถามอัปเดตนะครับเพราะว่าผมอ่านใน Google มาหลายคนบอกว่าถ้าไม่โทรไปตามมันจะช้า ผมก็โทรไปตามวันที่ ยี่สิบสี่ หลังของถึง เขาก็บอกว่าใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามอาทิตย์นะครับทั้งส่งเรื่องเคลมแล้วก็ทำการทดสอบเครื่อง เอออีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืม เวลาส่งของ กล้อง GoPro อะไรอย่างเงี้ยครับพวกอ c เซสซอรี่พวกกระเป๋า ฝาครอบเลนส์หรือว่านู่นนี่นั่นที่เขาให้มากับกล่องเดิมมันนะครับเอาส่งไปให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะให้กล่องใหม่เรามาถ้าเราไม่ส่งของอย่างใดอย่างหนึ่งไปเช่นสายชาร์จอย่างเงี้ยเขาจะแกะกล่องของใหม่ของเราอะแล้วเอาสายชาร์จเก็บไว้แล้วก็ส่งของมาแต่ ที่เราส่งไปนะครับ นี่ก็คือใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์ เขาก็ส่งกลับมา ในนี้ก็จะมี ใบรับประกันนะครับใบใหม่ให้เราอันนี้ก็จะมี โค้ดมีอะไรบอกเราก็ต้องเขียนใบรับประกันใบใหม่นี่นะครับเพราะว่า ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ที่เขาส่งมาให้เรา มาดูกันนะ อันนี้เหมือนรีวิวแกะกล่อง ของใหม่นะครับแต่ว่ามันเป็นของที่เคลมมา ก็จะเป็นตัวกล้องเขาก็จะห่อมาอย่างดี คือตัวนี้ ตัว GoproMAX ก็ สภาพก็เหมือนซื้อใหม่ ก็ได้มาเดี๋ยวก็ไปลอง ทดสอบเหมือนเดิมก็คือเอาไปลงน้ำ ถ้า กันไม่ได้อีกก็ส่งเคลมอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้ก็มาบอกประสบการณ์นะครับในการเคลมกล้อง GoPro นะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากถ้ามันเป็นที่ตัวกล้องจริงก็ใช้เวลาประมาณ สามอาทิตย์ก็เขาก็ส่งตัวใหม่มาให้เลยเพราะว่าเขาไม่ซ่อม แต่ถ้ามันเป็นที่อาการเพราะเราทำตกทำเสียอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เคลมให้เขาจะส่งกลับมา โอเคครับงั้น คลิปนี้น่าจะแค่นี้ ไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วได้กล้องมาแล้ว โอเคครับงั้นคลิปนี้แค่นี้ครับ